จริงๆแล้วอ่ะเมนูหูฉลามขึ้นบกเนี่ยเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของทางร้านแม่จ๋ามากๆเลยนะคะ คือแบบว่ามีแค่ครั้งเดียวทำครั้งเดียวต่อวันเลยค่ะ ลูกค้านะคะรีวิวฉ่ำมากว่าเมนูฉลามขึ้นบกอร่อยสุดๆไปเลย นี่ เดี๋ยววันนี้แม่จ๋าก็จะผัดแบบให้จัดจ้านจัดจ้านเลยนะคะนี่ คือแบบลูกค้าขอนะคะ request มาว่าเอาแบบรสชาติจัดจ้านไปเลย ใส่พริกเยอะๆ ได้เลยค่ะ แล้วก็ให้ใส่กระหล่ำด้วยนะคะ นี่ ใส่กระหล่ำด้วย คือจะเอาแต่เปลือกนะคะ ข้างในไม่เอาค่ะ ก็ทีเนี้ยเขาก็บอกว่าใส่ถั่วด้วยนะคะแม่จ๋า คือหนูชอบทานอะไรที่มันเป็นถั่วๆค่ะได้ค่ะ จัดไป ได้เลย นี่ เดี๋ยวใส่ใส่ถาดก่อนนะคะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ คือปกติอะแม่จ๋าจะขายอยู่ที่อ่า สองพันเก้าร้อย บาท ตอนนี้ลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของทางร้านเลยค่ะ นี่ค่ะ